ถัดไปนะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการทำความสะอาดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวเครื่องกาแฟตัวนี้ครับถ้าหากว่าเราทำกาแฟจนครบ 300 แก้วครับตัวเครื่องจะขึ้นหน้าจอขึ้นมาว่าให้ทำความสะอาดระบบการทำกาแฟ หรือจะเขียนเป็นว่า brewing unit clean ขึ้นมานั่นเองนะครับผมหลักการของที่ขึ้นว่าการทำความสะอาดระบบการทำกาแฟเนี่ยครับเป็นเพราะว่า เมื่อเวลาเราทำกาแฟไปหลาย ๆ แก้วเนี่ยครับมันจะมีตัวผงกาแฟหรือว่ามีเศษอะไรเนี่ยครับที่ค้างอยู่ในตัว brewing unit เมื่อสักครู่นี้แหละครับในตัว brewing unit นั้นนะครับมันจะมีกลไกที่อยู่ข้างในที่ว่าบางครั้งเราไม่สามารถที่ว่าจะชะด้วยน้ำออกได้ โดยที่ว่าการทำความสะอาดระบบการทำกาแฟเนี่ยครับเราจะต้องใช้เมล็ดทำความสะอาดเพิ่มขึ้นมาครับโดยที่เมล็ดทำความสะอาดเครื่องกาแฟนะครับจะเป็นตัวนี้ครับที่แถมมาพร้อมกับเครื่องครับจะเขียนว่า Espresso Machine Cleaning Tablet ตัวนี้นะครับผม2เมล็ดตรงนี้ที่เราแถมไปครับคราวนี้เรามากดปุ่มเมนูครับ แล้วคราวนี้เราเลื่อนไปจนเจอคำว่า การบำรุงรักษาอุปกรณ์ครับพอเราเจอคำว่าการบำรุงรักษาอุปกรณ์เนี่ยครับเรากดปุ่มโอเคเพื่อเข้าไปดูข้างในนะครับซึ่งในการบำรุงรักษาอุปกรณ์เนี่ยครับจะมีอยู่2ฟังก์ชันนะครับเป็นการล้างคราบตะกรันกับการทำความสะอาดระบบกาแฟนั่นเองครับเรากดปุ่มโอเคเข้าไปครับ พอกดปุ่มโอเคตัวเครื่องจะถามอีกทีนึงครับว่าต้องการทำความสะอาดระบบการทำกาแฟใช่หรือไม่ให้เรากดคำว่าใช่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับตัวเครื่องจะขึ้นว่าให้เติมเมล็ดทำความสะอาดกดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันในช่องเล็กด้านนี้นะครับเราสามารถใส่เมล็ดทำความสะอาดใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยครับหลังจากนั้นเรากดปุ่มโอเคครับผมพอเรากดปุ่มโอเคแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเครื่องจะเริ่มทำความสะอาดโดยจะมีน้ำไหลลงมานะครับโดยที่วิธีการทำความสะอาดนี้จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีครับผมขอแนะนำให้เอาภาชนะบางอย่างมารองเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อการฐานน้ำเต็มครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการทำความสะอาดคราบตะกรันครับเวลาที่ว่าเราใช้น้ำใส่ลงไปในตัวเครื่องเนี่ยครับในตัวน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นน้ำสะอาดแล้วแหละแต่บางครั้งมันจะมีแร่ธาตุมีแคลเซียมหรือมีอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับซึ่งสิ่งพวกนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดเป็นคราบตะกรันที่ติดอยู่ในหม้อต้มครับคราวนี้พอเราทำกาแฟไปได้สักระยะหนึ่งประมาณ 1,000 แก้วนะครับตัวเครื่องจะขึ้นเตือนมาว่าให้เราทำความสะอาดคราบตะกรันนะครับผมหรือเป็นในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นการ Descale นั่นเองครับ คราวนี้ครับในการทำความสะอาดคราบตะกรันเนี่ยครับเราจะต้องมีตัวผง Descale ตัวนี้นะครับซึ่งเราแถมให้พร้อมตัวเครื่องครับเราสามารถกดที่ปุ่มเมนูครับผม เรากดปุ่มเมนูแล้วคราวนี้เราไปที่เมนูคำว่าการบำรุงรักษาอุปกรณ์เช่นเคยครับเราก็คือสามารถกดไปที่การล้างคราบตะกรันกดปุ่มโอเคได้เลยครับคราวนี้ตัวเครื่องจะถามว่าเราต้องการล้างคราบตะกรันใช่หรือไม่ให้เราเขียนว่าใช่นะครับหลังจากนั้นตัวเครื่องจะให้เราเติมตัวผงตัวนี้ครับเราสามารถเติมผงตัวนี้ครับเข้าไปพร้อมถังน้ำได้เลยครับ อันนี้ครับเราเอาถังน้ำมาเต็มๆเนี่ยนะครับ แล้วเราสามารถใส่ผงตัวนี้ครับเข้าไปประมาณครึ่งซองได้ครับผมพอเราใส่ผงลงไปเรียบร้อยนะครับประมาณครึ่งซองเราสามารถที่จะใช้ช้อนเนี่ยครับช่วยในการคนนิดนึงครับอันนี้น้ำคือใส่ให้เต็มได้เลยนะครับผมสามารถเอาตัวกระบอกน้ำเนี่ยครับใส่เข้าไปในตัวเครื่องครับผมหลังจากนั้นเราสามารถกดปุ่มโอเคเพื่อเริ่มทำความสะอาดได้เลยครับ การทำความสะอาดคราบตะกรันเนี่ยครับจะใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับผมแล้วพอการทำความสะอาดเรียบร้อยเนี่ยครับตัวเครื่องก็คือจะกลับสู่หน้าจอปกติครับอันนี้ขอแนะนำให้เอาภาชนะมารองน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีน้ำไหลออกมาตลอดทางครับผมแล้วถ้าหากคุณพบปัญหาการใช้งานหรือต้องการปรึกษาปัญหาการใช้งานนะครับสามารถติดต่อมายังคอนแทคที่อยู่ด้านหลังนี้ได้เลยครับ